ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการป้องกันการติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในที่นี้นะครับยกตัวอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเป็นหนังสือจากกระทรวงมหาดไทยได้แนะนำแนวทางปฏิบัติในการควบคุมเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับเป็นหนังสือด่วนที่สุดที่วหนึ่งห้าห้าสอง ลงวันที่ สิบหก มีนาคม หกสาม นะครับเรื่องแนวทางปฏิบัติในการควบคุมเพื่อสังเกตอาการของผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศที่เป็นเขตโรคติดต่อหรือเป็นพื้นที่ระบาดต่อเนื่องกรณีติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับในรายละเอียดหนังสือฉบับนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้พิจารณานะครับเห็นว่า ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ดีนะครับเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดีเนี่ยก็มีอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการป้องกันและระงับโรคติดต่อนะครับในกฎหมายจัดตั้งของแต่ละประเภทนะครับ จึงได้กำหนดแนวทางการดำเนินการและค่าใช้จ่ายในการควบคุมเพื่อสังเกตอาการของผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศที่เป็นเขตติดต่อหรือเป็นพื้นที่ระบาดต่อเนื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับส่วนระเบียบกฎหมายนะครับว่าเกี่ยวข้องอย่างไรเนี่ยคุณผู้ชมสามารถสืบค้นหนังสือฉบับนี้มาอ่านในรายละเอียดได้นะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของแนวทางการดำเนินการเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือกรณีกระทรวงคมนาคมได้นำส่งผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศที่เป็นเขตโรคติดต่อหรือเป็นพื้นที่ระบาดต่อเนื่องเข้ามาในเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดนะครับในเขตเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลใดนะครับ ก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้ยานพาหนะเพื่อรับผู้เดินทางดังกล่าวเนี่ยโดยปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการใช้และการรักษารถยนต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง กรณีที่มีการคัดกรองจากจังหวัดว่าเป็นผู้ที่เข้าข่ายติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้รถยนต์ส่วนกลางเพื่อรับไปส่งยังโรงพยาบาลได้ หนึ่งจุดสอง กรณีผู้ที่ต้องเฝ้าระวังและสังเกตอาการในที่พักหรือพื้นที่ควบคุมจะเข้าพักในที่อยู่อาศัยของตนเองหรือพื้นที่ที่ควบคุมที่จัดให้ก็สามารถใช้รถยนต์ส่วนกลางในการรับเพื่อนำส่งไปยังสถานที่พักดังกล่าวก็ได้นะครับนี่คือในเรื่องของการใช้รถนะครับ ต่อมาแนวทางในข้อที่สองเนี่ยให้ผู้บริหารท้องถิ่นข้าราชการ พนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมหรือเจ้าหน้าที่ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับมอบหมายซึ่งจะต้องไปตรวจเยี่ยมเฝ้าระวังและสังเกตอาการของผู้ถูกกักกันตามข้อหนึ่งหรือผู้ที่เดินทางกลับด้วยตนเองที่อยู่ในระยะเวลาต้องกักกันก็ให้ท้องถิ่นดำเนินการดังนี้นะครับ สองจุดหนึ่ง จัดหายาหรือเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยายาหรือเวชภัณฑ์ก็ได้นะครับ วัสดุอุปกรณ์เครื่องแต่งกายและวัสดุอื่นที่จำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติงานเช่นถุงมือยางหรือหนังผ้าปิดปากปิดจมูกเป็นต้นในการปฏิบัติงานของบุคคลที่ได้รับมอบหมายได้นะครับ สองจุดสอง กรณีพบผู้ถูกกักกันเข้าข่ายติดเชื้อให้รีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีโดยดำเนินการตามข้อที่หนึ่งนะครับก็คือใช้รถยนต์ส่วนกลางเนี่ยนำส่งได้ สองจุดสาม จัดให้มีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้อสถานที่พักของผู้ป่วยที่เป็นโรคติดต่อเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดต่อนะครับ ในการปฏิบัติตามข้อสองนี้ให้ท้องถิ่นสามารถเบิกค่าใช้จ่ายตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อสิบห้า ประกอบกับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกจ่ายค่าวัสดุเครื่องแต่งกายของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับนี่เป็นระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับต่อมาในข้อที่สามเนี่ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดให้เป็นผู้ดำเนินการหรือร่วมดำเนินการให้ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ตามหลักเกณฑ์ลักษณะและแนวทางการจัดสถานที่ควบคุมเพื่อสังเกตอาการเริ่มป่วยกรณีผู้เดินทางจำนวนมากกลับจากพื้นที่เสี่ยงสูงลงวันที่ห้ามีนาคมหกสามของกระทรวงสาธารณสุขโดยอนุโลมดังนี้ สามจุดหนึ่ง จัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันควบคุมโรคเช่นหน้ากากอนามัยน้ำยาฆ่าเชื้อเจลล้างมือถังขยะเพื่อรองรับขยะติดเชื้อเป็นต้น สามจุดสอง มอบหมายเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานภายในบริเวณสถานที่ควบคุม สามจุดสาม จัดหาอาหารวันละไม่เกินสามมื้อมื้อละไม่เกินสามสิบบาทต่อคน นะครับตรงนี้เทียบเคียงค่าอาหารตามหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพศสองพันห้าร้ ห้าสิบหก ด้านการดำรงชีพนะครับ ต่อมาข้อ สามจุดสี่ ค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็นที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของสถานที่ควบคุมให้เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงจำเป็นเหมาะสมและประหยัด ทั้งนี้นะครับการเบิกค่าใช้จ่ายให้ถือปฏิบัติตามข้อสองนะครับ ต่อมาเนี่ยในข้อที่สี่เมื่อปรากฏว่าผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นผู้ติดเชื้อ หรือผู้ที่ยังอยู่ในระยะต้องเฝ้าระวังและสังเกตอาการได้เดินทางไปในพื้นที่สาธารณะที่อยู่ในความรับผิดชอบของท้องถิ่น หรือในพื้นที่ที่ไม่มีหน่วยงานใดดำเนินการ หรือหน่วยงานเจ้าของพื้นที่ไม่สามารถดำเนินการได้ตรงนี้ให้ท้องถิ่นเนี่ยเข้าไปดำเนินการทำความสะอาดฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโดยทันทีโดยให้สามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้ตามข้อสองนะครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วนะครับตามหนังสือด่วนที่สุดที่วหนึ่งห้าห้าสองลงวันที่สิบหกมีนาคมหกสามเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติในการควบคุมเพื่อสังเกตอาการของผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศที่เป็นเขตโรคติดต่อหรือเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดต่อเนื่องกรณีเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับก็หมายถึงอาจจะเป็นคนไทยนะครับที่ไปทำงานอยู่ในต่างประเทศและเดินทางกลับมายังประเทศไทยเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับท้องถิ่นก็ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็สามารถดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่างๆของตนเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใช้รถยนต์ส่วนกลางเนี่ยในการรับส่งผู้ที่อาจจะเข้าข่ายเป็นผู้ติดเชื้อนะครับไปยังโรงพยาบาลไปยังสถานที่พักนะครับหรือจัดหา วัสดุอุปกรณ์ให้กับผู้ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการป้องกันในการเข้าไปดูแลผู้ที่ถูกกักตัวนะครับหรือผู้ที่ถูกกักกันตรงนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะอ่านรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็สามารถดาวน์โหลดหนังสือดังกล่าวนะครับมาอ่านมาศึกษาทำความเข้าใจได้นะครับตรงนี้ก็เป็นสาระสำคัญโดยสรุปในหนังสือฉบับนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ